งามเนาะจ้า อุ้ยเหลืองงาม สุดลูกหูลูกตาเจ้ยเลยค่ะ มื้อนี้เจ้ยพามาย่างค่ะมื้อนี้ย่างแถวหมู่บ้านค่ะ อากาศดีค่ะ แดดออกดีดีค่ะพี่น้อง แถวห้วยแถวบ้านเนี่ยแหละค่ะ นี่คือบรรยากาศ แดดดีคักค่ะพี่น้อง มาเอาบุญแดดนำกันค่ะ ย่างแถวๆบ้าน เดี๋ยวพอดีเจ้ยสิพาแวะไปเบิ่งดอกพุ้นค่ะ ข้างหลังเจ้ยเห็นบ่เหลืองงามแล้ว ที่เจ้ยบอกว่าเจ้ยสิพามาเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้ เพิ่นได้แดดค่ะกำลังออกดีเป็นตาหน่ายเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเจ้ยสิพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆ ตามเจ้ยมาเลยค่ะ งามหลายจ้า เพิ่นว่าออกข่าวเนาะค่ะ ที่สวีเดนเพิ่นออกข่าวว่า คนที่มักเซลฟี่ มักถ่ายรูป ขอความกรุณาอย่าหม่นเข้าไปถ่าย เพิ่นอย่าหม่นเข้าไปถ่ายใกล้ๆหรือว่าบูเข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าสิเฮ็ดให้ต้นพืชเพิ่นเสียหายเนาะจ้ะ เพิ่นก็ขอความกรุณาขอความร่วมมือ ให้ผู้ที่มักถ่ายรูป ขอความร่วมมือค่ะ อู้ค่ะ เหลืองงามแฮงค่ะ สุดลูกหูลูกตา ได้แดดดีค่ะ เอาบุญแดดค่ะ มาออกเอาบุญแดดนำกันเด้อ เจ้ยมักหลาย เจ้ยมักแดดจ้า งามแฮง งามเนาะจ้า อุ้ยเหลืองงาม สุดลูกหูลูกตาเจ้ยเลยค่ะ <laughs> พู้นไกลๆพู้นกะแม่นค่ะ เฮาก็สิทำตามกฎกติกาที่เพิ่นเว้าเนาะค่ะ เจ้าของสวนเจ้าของไร่เฮาก็ขอมาชมอยู่ห่างๆห่างแบบระยะเผาขนค่ะ <laughs> สวยงาม อ่อนซ้อนผักเพิ่นก็บ่ได้กินดอกพี่น้องบ่กล้าเก็บของเพิ่นเขาเจ้าปลูกมีเจ้าของนะจ๊ะ คันลองปลูกอยู่ไกลหูไกลตาน้ำทงน้ำทาไกลๆแล้ว เจ้ก็สิขอหักซิมมึงอยู่เด้ เก็บไปกินบ้านอยู่ เนี่ยจ้ะแขนงยอดเพิ่นกำลัง อันนี้ก็คือประมาณว่าถือว่าต้นมันแก่แล้วจ้ะขึ้นดอกขึ้นหยังแล้วคันสิกินก็ต้องเก็บกินตั้งแต่เพิ่นยังบ่แตกดอกเนาะจ้ะยังบ่ขึ้นดอก แต่ว่าฝรั่งเพิ่นปลูกเอาดอกเนาะฝรั่งเขาเจ้าเอาไปทอดฝรั่งเขาเจ้าเอาไปเอาดอกไปสกัดน้ำมันเนาะจ้ะน้ำมันปรุงอาหารน้ำมันที่เราใส่ในครัวเฮ็ดอาหารประกอบอาหารเฮานี่แหละค่ะโอ้ยอันซ่อนค่ะพี่น้องงามแฮง ด้านข้างหน้านี้นะคะ จะเป็นห้วยเนาะค่ะ ที่เจ้ยบอก เขาเจ้าสิมาเฮ็ดกิจกรรมว่ายน้ำ มาเล่นกีฬา ตีวอลเลย์กันยามซัมเมอร์ อากาศร้อนๆ ก็สิอยู่ตรงข้ามที่ เนี่ยค่ะ ตรงข้ามป่า ป่าต้นดอกผักกวางตุ้งเฮาเนี่ยค่ะ สิพาข้ามมาเบิ่งห้วยค่ะ ห้วยหรือแม่น้ำเฮาเนี่ยเนาะ ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะค่ะ ช่วงซัมเมอร์เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นห้องน้ำ เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ให้ผู้ที่มาใช้สถานที่เป็นส่วนตัวค่ะ มีความเป็นส่วนตัว เปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องน้ำ หน้าซัมเมอร์นี่กะฝรั่งกะสิหลายค่ะพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นฮ้อนมาเล่นน้ำกัน พู้นค่ะ ห้วยเฮา หน้าฮ้อนนี่ฝรั่งลงน้ำ 25 องศาค่ะ หน้าฮ้อนสวีเดน ประมาณปลายเดือนมิถุนาค่ะ ปลายเดือนมิถุนาไปหากรกฎาสิฮ้อนแฮงเนาะค่ะ ประมาณ 25 องศา นี่คือฮ้อนสุด สุดแม็กซ์แล้วค่ะ หรืออาจจะฮ้อนมากกว่านี้ แต่อยู่ประมาณนี้ค่ะ 25 องศา ตีลังกาลงน้ำกันท่วนๆ ค่ะ ฝรั่ง เจ้ยกับพาอเล็กซ์เพิ่นมาเล่นน้ำอยู่นี่คือกันค่ะ บรรยากาศดีค่ะ กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน เดี๋ยวสิพาไปกินกาแฟ ไปเบิ่งบ้านนำ ดอกไม้ดอกไหลในบ้านกำลังได้แดดจ้ะ อยู่หลังบ้านเจ้ย ฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ต้มกาแฟกินกันจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะเจ้ยต้มกาแฟกิน เดี๋ยวสิพาชมสวนหลังบ้านนำจ้าพี่น้อง เข้ามาบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ได้กาแฟละ เดี๋ยวสิพามานั่งกินกาแฟ สิพาเบิ่งดอกไม้หลังบ้านนำจ้า ช่วงนี้เพิ่นได้แดดดี แดดงามแฮงพี่น้อง ไปกินกาแฟกันก่อนจ้ะ มีความดีใจแฮงอะพี่น้อง แดดออก มื้อนี้เจ้ยบ่มีงานบุ๊กเข้ามา เพราะว่าเป็นเอ็กซ์ตร้าเนาะจ้ะ เป็นพนักงานพิเศษ พนักงานเอ็กซ์ตร้า บ่มีคาบเรียน มื้อนี้วันศุกร์ ก็เลยเป็นมื้อหยุดจริงๆ ของเจ้ย มีความสุขมากๆ เลยจ้ะ ตอนนี้ก็เริ่มสิฮ้อนแล้วจ้ะ ใส่ผ้าสีดำนำ มันเลยเฮ็ดให้แบบฮ้อนแฮง อากาศฮ้อนแฮงจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามเจ้ยเด้อจ้า ขอบคุณที่ติดตามกันเจ้ยตั้งแต่ต้นคลิปฮอดท้ายคลิป มื้อนี้ก็มีความออนซอนแดดจ้า ก็เลยมาอ้าง ขออ้างเลยเด้อจ้า ขออวด <laughs> อวดแดดสวยๆจ้า กินกาแฟนำกันนำ ขอบคุณสำหรับมื้อนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ติดตามทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย